เดี๋ยวลองมาทดสอบความจุแบตเตอรี่ นี่ มาดูว่าแบตนี้มันจะมีความจุเท่าไหร่ยังใช้ได้ดีอยู่ไหม ได้มาก้อนเบ้อเร่อเลย อ่า เชื่อมก่อน อันนี้เครื่อง ทดสอบแบต อ้าว ไม่ได้เปิด ไม่ร้อน
ช่างลืมเปิดเครื่องเชื่อม
อ้าว
คืออะไรก่อนเครื่องลืมเปิดเครื่องหัวแรง
นี่เปิดปุ๊บร้อนปั๊บ
อือหือ
ชอบหัวแรงตัวนี้แหละ เปิดแล้วร้อนเลย
โอ้ย ตายแล้วช่างใหญ่ ช่างลืม แต่เปิดปุ๊บก็ร้อนปั๊บเลยนะคะ ถ้าหัวแรงดีก็จะร้อนเร็วแบบนี้ค่ะ
อ้าวบวก อันนี้ตะกั่วเชื่อมไม่ติด
อะ
ปกติเชื่อมขั้วแบตต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ นี่ อ้าว ไปไหน นี่คือตะกั่วสำหรับเชื่อมแบตเตอรี่โดยเฉพาะ
อ๋อ เป็นแบบนี้แบบนี้โอเค
เนี่ยสำหรับเชื่อมแบตเตอรี่
สำหรับเชื่อมแบตเตอรี่
แตะหน่อยเดียวก็พอ แค่ทดสอบ แต่ถ้าไปใส่วงจรต้องสปอตติดเอา เพราะต่อให้ใช้
อ๋อถ้าเอาไปใส่ วงจรต้องใช้สปอตอ๋อใช่ไหมคะช่าง
ยังไงก็ไม่แน่นเท่า ตะกั่วยังไงก็ไม่แน่น
อ๋อ ต้องสปอตใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ้าว เรียบร้อย อ่า เปิดเครื่อง นี่ อ่า แบตมีอยู่สี่โวลต์ นี่จะมีโหมดทดสอบ นี่โหมดชาร์จ นี่เป็นโหมด นี่ discharge นี่ auto นี่ แล้วก็เลือกโหมด auto แล้วก็สตาร์ท แต่คิดว่าแบตน่าจะใช้เวลาทดสอบตัวนี้น่าจะต้องมีหกชั่วโมง
โหค่อนข้างนาน
ก็จะข้ามการทดสอบไปเลย ให้ดูเฉยๆ เพราะเวลาทดสอบแบตจะนานมาก บางแบตถึงสิบสองชั่วโมงเลยก็มีอยู่ขึ้นอยู่กับความจุ
แต่ก้อนนี้ใช้เวลา test เท่าไหร่คะช่าง
อันนี้น่าจะ เจ็ดพัน มิลลิแอมได้มั่ง
อ๋อใช้เวลาเท่าไหร่คะ
สงสัยน่าจะมีหกชั่วโมงอะมั่ง เกินหกได้มั่ง
อ๋อ ประมาณ หกชั่วโมง
ค่อยว่า อาจจะเกิน
อาจจะเกินค่ะ เพราะช่างบอกว่าใช้เวลานาน
เพราะตัวนี้มันโหลด ได้แค่แอมเดียว อ่ะงั้นก็เปิดทดสอบเลย
เปิดเลยค่ะ
สตาร์ท
อันนี้เปิดทดสอบนะคะ กดเลย
อ่ะเปลี่ยนโหมดก่อน discharge อย่างเดียวก็พอ จะได้ไม่ต้องชาร์จ เพราะนี้ชาร์จเต็มไว้อยู่แล้ว อ่าสตาร์ท
อ๋อชาร์จเต็มอยู่แล้ว
ปึ๊บ
โอเค
อ่า มันก็จะดูดแบตต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยค่ะ test
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบว่าดูดแบตออกไปได้กี่มิลลิแอม มิลลิแอมที่ดูดออกไปก็จะประมาณคือค่าที่มันมี
อ๋อ
ที่เหลือก็รอเวลาอย่างเดียว
โอเค แต่เราจะไม่รอถึงขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันนานมาก
อันนี้แค่อยากรู้แกะมาจากโน้ตบุ๊กเสียๆ
อันนี้
แบตบางเซลล์มันยังใช้ได้อยู่เอาไว้มาใส่พวกลำโพงบลูทูธใส่อะไรได้
โอเคค่ะ เพราะบางอย่างยังใช้ได้นะคะ มันเสียไปเป็นบางเซลล์นะคะ สาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ